ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตื่นนอนขึ้นมา เราพิจารณาอะไรเป็นอารมณ์แรก แทนที่ตื่นมาอารมณ์แรก จะพิจารณาไตรลักษณ์ พิจารณาอริยสัจ อารมณ์แรกที่มาเกี่ยวข้องกับใจ เราต้องเห็นมันเป็นไตรลักษณ์ ต้องเห็นมันเป็นอริยสัจ ไม่พึงจะไปยินดีกับมันในอารมณ์แรก
งานของเราก็ กำลังขึ้นจันทัน จันทันคือตัวนี้เขาเรียกจันทัน นี่ตัวนี้ ตัวที่มันขึ้นไปทางนี้ เป็นจันทัน กำลังใส่แบบข้างแต่มันเป็นจันทันคอนกรีต ใส่แบบข้างเตรียมการ แล้วก็ใส่ไอ้เคตัวนี้ด้วย แล้วก็มีจันทันซอย ต้องใส่ลงไปฝั่งโน้นด้วย จันทันตัวนี้จะมารับหลังคาหลังนี้ เจ้าทันจันทันนี่เป็นเป็นเสารับหลังคา เสาตัวนี้จะไม่มี สิบแปดเมตรไม่มีเสา อาคารหลังนี้ เสาจันทันมารับ มาชนกันแล้วก็มารับเสา มารับเสาหลังคาตัวนี้ แน่ไอ้นี่ ไอ้หมอนี่ มันเป็นจาก สายไม้ตัวไหน ฮะ ปิดยุสายนั้น พวกนครมาพักด้วยเป็นยังไงพวกแม่ชี พวกแม่คอนนครมาอยู่ด้วย สองสามคืนสองคืน คนภาคใต้ เขาเคยไปตั้งแต่ไปปฏิบัติ หรือเคยไปแต่ทำบุญ เขาไม่เคยไปปฏิบัติ นี่มันยากนะ ภาษาที่จะมาพูดให้เข้าใจกัน อย่างจันอ้วนนี่ ถ้าเราไม่พูดเมื่อเช้านี่ก็ไม่รู้เรื่องกัน เขาจัดยาใส่ซองให้ซองให้ซองให้ ยาเช้ายาเย็นเขาก็จัดใส่ซองให้ ไม่กินทั้งหมด แต่ท่านบอกว่าหมอเขาให้กินเม็ดทีละเม็ด ให้กินเม็ดเดียวยาสิบหกเม็ดกินเม็ดเดียว แล้วมันจะหายยังไง <laughs> ยาเย็นสี่เม็ด เขาก็จัดใส่ซองให้ซองให้ แต่ท่านกินเม็ดเดียวยาเย็นท่านกินเม็ดเดียวแต่ไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรที่ท่านกิน ภาษาที่ใช้กันนี่มัน นี่คนในยุคนี้ยุคเดียวกันนะ ไม่ใช่คนในยุคก่อนอย่างคนยุคก่อน อย่างสมัยครั้งพุทธกาล หรือมาเป็นสมัยครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆอย่างสมัยหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น เราจะรู้จักยังไง ท่านเดินมรรคท่านเดินยังไง หกปี ที่เราเอาอาจารย์อ้วนมารักษาอยู่นี่ ตั้งแต่ปีหกสี่ ที่เราช้างมันข้ามไปอยู่ฝั่งภูเตย ปีหกสี่เราก็ถึงได้เข้าไปหาท่าน แล้วก็เอาท่านมารักษา แล้วก็ตั้งแต่รักษาอยู่โรงพยาบาลทองผาภูมิ แล้วภายหลังมาก็ส่งต่อเข้าไปที่ศิริราช พอไปศิริราชแล้ววันนี้ก็ แล้วก็เลยว่าให้ไปเปลี่ยนหมอไปอีกทีหนึ่งอยู่ที่ไปที่ปิยกรุณ หมอเขาก็ติดตามให้ยาให้อะไรเขาก็ถาม เนอะแต่ว่ายาเหลือเอามาคืน แต่ละเที่ยว เอ๊ะมันคืนได้ยังไงว่ายาเนี่ยมันถึงเหลือ ท่านก็บอกว่าท่านฉันอยู่ แต่หมอเขาให้กินเม็ดเดียว ยาซองนั้นสิบหกเม็ดกินเม็ดเดียว ไม่รู้ไปกินยาอะไรวะที่กินไปเม็ดเดียว ย้อนยาเย็นนี่เขาให้กินสี่เม็ด เขาใส่จัดใส่ซองให้เสร็จ นี่การรักษาพยาบาล เราถึงได้มาดูว่ามาถามดูจริงๆเมื่อเช้านี้ก็เลยถามดูว่ามันเป็นยังไง มันกินยังไงยา กินเม็ดเดียว ยาในซองนั้นมีสิบหกเม็ด แต่ท่านกินเม็ดเดียวเอาทำไมท่านกินเม็ดเดียวพอถามท่านจริงๆท่านบอกว่าหมอเขาให้กินเม็ดเดียว เออ ทั้งยาเบาหวานทั้งยา เส้นเลือดทั้งยาไขมันทั้งยาอะไรต่ออะไรสารพัดยา แล้วก็ทั้งยา ลำไส้อักเสบหรือกระเพาะอักเสบอะไร มีหลายอย่าง โอ้ พอเรามาฟังดูแล้วนี่มัน มันไม่เข้าใจเลยอย่างพระที่ไปตามท่านไปพาท่านไปก็เหมือนกัน กลับมาก็แทนที่จะอธิบายให้ท่านฟัง เราพอรู้เรื่องบ้างหรือเปล่าอะไรต่ออะไร อันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรพระที่ให้พาไปกับท่านก็ดี ฟังแล้วเหนื่อย การรักษาพยาบาลพระเณร พระเณรก็ถือใจซื่อนะก็หมอเขาให้กินวันละเม็ดเช้าเม็ดเย็นเม็ด โอ้ย เอาแล้วนี่ยานี่มาถามดูกันจริงๆคุยกันจริงๆนี่เขาให้ยามาแล้วก็เขียนไว้ เช้าหนึ่ง หนึ่งนี่มันเป็นหนึ่งเม็ดหรือหนึ่งซองหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ เขาไม่ได้บอก ไม่ได้เข้าไปดูยาทั้งหมดของท่าน งานการรักษาพยาบาลพระเณร อย่าง พระ ท้องอืด แล้วก็ยารากเดียวกันยารากไม้รากเดียว เราเป็นคนไปผสมไปสั่งให้พระไปพอเรามีธุระ เราไม่ได้ไปก็เอารากไม้ของเราเนี่ย ส่งให้พระไป ไปรักษาอยู่สองวัน มันก็ยัง ท้องยัง ป่องออกมา เพราะท้องมันอืด อาหารเป็นพิษ เป็นถามดูวันที่สองก็ถามดู ว่าหลวงตาเป็นไง โอ้ยังนั่งไม่ได้เลย นอนก็ไม่ได้นั่งก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้นอนนั่งคึกมืออยู่ แล้วก็หายใจ เอาไปรักษากันยังไงสองวันสามวันสองวัน เดี๋ยวเราไปเอง ก็เลยไปเองก็เอารากไม้รากเดียวกัน ไปผสมไปฝนให้ ฝนรากไม้รากนั้นแล้วมันจะถ่าย เราใส่น้ำครึ่งครึ่งแก้ว แก้วสแตนเลสลูกใหญ่นะ ใส่น้ำครึ่งหนึ่งแล้วก็ฝน ฝนจนมันข้น แล้ววันนี้ก็กองเทเอาน้ำใสมา ถวายท่านฉันแก้วนะ แก้วร้อยซีซีนี่นะ ไม่ถึงครึ่งดีซะมั้ง พอสันเข้าไปกึบเข้าไป ท้องดังกือ เรานั่งอยู่ไกล พอท้องมันดังมันดังกือขึ้นมาเลยเราก็ลุกหนีเลย ลุกขึ้นมาไหลเลย ท้องเสียไหลเลย ไหลก็ไหลตั้งแต่ที่ท่านนั่งไปจนถึงห้องน้ำ เข้าไปห้องน้ำก็ไหลอยู่ในห้องน้ำแล้วออกมา ออกมาที่ประตูกลับเข้าไปใหม่อยู่อย่างนั้น อันนี้นี่จัดการได้เจ้าบัดนี้เขาไปแล้ว ท้องยุบ พอตอนเช้ามาก็ลงมาฉันที่ศาลาได้ ท้องยุบ วิธีการรักษาพยาบาลวิธีอะไร บางทีมันก็เป็น เป็นเรื่องที่บอกไม่ถูก เป็นเรื่องที่บอกไม่ถูกเป็นเรื่องที่ เป็นผลของกรรม ที่มีกรรมต่อกัน ในการรักษาพยาบาล เวลาตรวจมันไม่พบ อีกเวลาหนึ่งมาพบ เครื่องมืออันเดียวกัน แต่เวลาตรวจครั้งแรกพบ แต่พอไปตรวจอีกทีหนึ่งไม่พบ นี่การรักษาพยาบาลพระ มันลำบากเหมือนกัน เวลาจัดงานนี่ก็เหมือนกัน เครื่องขยายเสียงนี่ดีเราทดสอบเราอะไรดีหมด แต่พอมีพระเถระมามากๆเข้าไปบัดนี้เสียงจะให้ดัง ตลอด ทั้งหอนทั้งอะไรไม่ได้ยินอะไร ตอนที่จัดงานที่วัดมณีการ มัน มันไม่เข้าใจกับการทำงาน มันขายหน้าเราตลอดเครื่องขยายเสียง อยู่ที่มณีการอยู่ที่อยู่ที่โรงน้ำนี่ก็เหมือนกัน เวลาจัดงานมีพระเถระมาเยอะๆ มันจะเอาแล้ว เดี๋ยวก็หอน เดี๋ยวก็ดัง คนไม่เข้าใจ หรือคนเข้าใจ อย่างปี สองพันห้าร้อยสิบสอง วันที่ สิบเอ็ด วันที่ สิบ พฤศจิกา สองพันห้าร้อยสิบสอง ทางกองทัพอากาศเขาไปจัดงาน ยี่สิบห้า ปีของหลวงปู่ มั่น นิมนต์พระเถระได้ ยี่สิบเก้า องค์มั้ง พระที่เคยอยู่จำพรรษากับหลวงปู่มั่น รู้สึกว่าจะได้ประมาณ ยี่สิบเก้า องค์ กองทัพอากาศ เอาเครื่องยกเครื่องสื่อสารไปเลย พวกกล้องถ่ายรูป พวกบันทึกเทป บันทึกอะไรต่ออะไรเอาไป เพราะมีการแสดงธรรมตลอดคืน พอเริ่มตั้งแต่ จุดธูปเทียน พอพูด ขอเชิญท่านประธานจุดธูปเทียน เสียงวีดขึ้น พอประธานมาจุดธูปเทียน คนถ่ายรูป ฟิล์มเด้งออกไปเลย ไฟลุกโยนกล้องทิ้ง ไปแล้ว อาราธนาศีลก็ไม่ได้ บูชาพระไตรก็ไม่ได้ มันร้อง เบาเท่าไหร่ก็ยังร้องอยู่ ต้องปิด พออาราธนาศีลให้ศีลให้อะไรเสร็จ เริ่มสวดมนต์ ยังเหลือกล้องอีกอันหนึ่งถ่ายรูป พอกล้องอันนี้กด ตอนที่จุดเทียนน้ำมนต์ ฟิล์มเด้งออกไฟลุกอีกโยนทิ้ง <laughs> หมด มีกล้องสองอันเรียบร้อย พอสวดมนต์จบก็แสดงธรรม หลวงปู่ฟั่นมั้งเทศก่อน เล่าถึงเรื่อง หลวงปู่มั่น แล้วภายหลังมาก็หลวงตาบัว พอหลวงตาบัวเสร็จแล้วก็เป็น หลวงปู่อ่อน หลวงปู่อ่อนขึ้นตอนห้าทุ่ม อารัมภบท สองชั่วโมงถึงตีหนึ่ง แล้วก็ตั้งนะโม ได้นะโมจบ ของหลวงปู่อ่อนได้นะโมจบเดียว เทปม้วนนั้น ทั้งแท็ก แท็กหนึ่งมันจะอัดได้แปดชั่วโมง มันมีสี่แท็ก หรือสี่ชั่วโมงจำไม่ได้สี่แท็กมันเป็นสี่แท็กเพราะมันมีตัวปรับ ม้วนมันใหญ่ ม้วนมันขนาดหนังแปดมิล เปิดดูวันรุ่งขึ้นเปิดดู แล้วเราดูเข็มมันก็ขึ้น แต่มันไม่บันทึกตั้งแต่หลวงปู่ฟั่นก็ไม่บันทึกตั้งแต่ให้ศีลให้ศีลก็ไม่มีอะไร ไปจนถึงตอนหลวงปู่อ่อนตอนตีหนึ่ง ได้นะโม จบ หมดไปเปิดไปอีกก็ทั้งคืนทั้งหมดจนสว่าง ก็ไม่มีอะไร ไม่มีเสียง อยู่ในเหตุการณ์ อย่างอยู่ในเหตุการณ์หลวงปู่ป่วย มันเป็นสิ่งที่เหลือวิสัย ที่เราจะคิด เวลาเรามองเห็นหลวงปู่นอนอยู่นี่ มันเป็นประกายไฟ เป็นพยับแดด แต่พอเวลาเราวัดความความดันวัดชีพจรวัดอุณหภูมิ ก็ปกติสามสิบหก ชีพจรก็ปกติเจ็ดสิบ ความดันก็ปกติร้อยยี่สิบ แปดสิบ แต่เรามองเป็นประกายไฟ เป็นพยับแดด แต่พอวันที่เรามองดูเหมือนกับว่า หลวงปู่ไม่มีอะไร แต่พอไปวัดความดันดูขึ้นไปตั้งร้อยแปดสิบ ร้อยยี่สิบร้อยแปดสิบ ชีพจรไปที่เก้าสิบ อุณหภูมิไปที่สามแปดสี่สิบ มันผิด ที่เราคิดไม่ได้เราคิดไม่ออก ในการดูแลครูบาอาจารย์ เคยมี อยู่ในเหตุการณ์ต่างๆมาตลอด ฉะนั้น การฟังเทศน์หรือการทำอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้ มันอยู่เหนือนอกเหตุผล ที่เราจะเอาเหตุผลมาเป็นการพิจารณาเป็นการวิเคราะห์ไม่ได้ มันอยู่นอกเหตุเหนือผล ความเป็นอยู่ของครูบาอาจารย์ ฉะนั้น การปฏิบัติ ในยุคปัจจุบัน มันถึงเป็นไปได้ยาก เพราะความสามารถทางด้านจิตใจของเรา ไม่มี ไม่มีพลังงานนอกพิภพมาช่วย เราก็มีแต่ในพิภพ ศรัทธาของเรามีอันน้อยนิด ความภาคเพียรของเราก็มีน้อยนิด สติสมาธิปัญญาจะไปถามหาเลย แค่ศรัทธานี่มันก็ยังหาไม่เห็น เราเชื่อมั่นในการตรัสรู้ของผู้เจ้าไหม เราเชื่อมั่นในพระธรรมคือคำสั่งสอนของผู้เจ้าไหม เราเชื่อมั่นในพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้าไหม ละเหตุสามสถาน ละการเลิกดียามดีเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายวันจมวันฟูโลกวินาศ ไม่ถือมงคลตื่นข่าว ไม่ไปเข้ารีดเดรัจฉี แล้ววันนี้เราไปหมด ทุกอย่าง เราไปหมดทุกงาน ไม่ว่างานอะไรเป็นงานอะไรเราไม่รู้จักทั้งนั้น ขอให้ได้ไปไว้ก่อน เป็นงานมงคลเป็นงานอวะมงคลหรือเป็นงานอะไร รู้จักคำว่ากาลเทศะรู้จักว่าสมควรและไม่สมควร ไม่มีเลย ความรู้พวกนี้ เมื่อไม่มีความรู้พวกนี้แล้ว เรามีอะไรที่จะเป็นยับยั้ง สติสัมปชัญญะของเรา ให้เกิดความรู้ตัวขึ้นมาไม่มี ไม่มีสติไม่มีสัมปชัญญะไม่มีความรู้ตัว อยู่ไปลอยไปแบบ แบบว่าวไม่มีเชือก เหมือนลูกโป่งที่ปล่อยขึ้นไปในอากาศแล้วไม่ไม่ได้กำหนดที่ตกว่าจะไปตกที่ไหน ชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์โดยทั่วไปทุกวันนี้อยู่แบบ อยู่ตามลมพัดลมเพ แล้วแต่ ในภาคปฏิบัติก็แล้วแต่ ไม่รู้วันไหนถึงคิดอยากจะทำ ไม่รู้วันไหนอยากจะทำวันไหนอยากจะปฏิบัติ ยังหาวันที่อยากจะปฏิบัติจริงๆยังจังยังหาไม่เจอ หาวันที่จะควบคุมตัวเอง ในเรื่องการใช้ปัจจัยสี่ ยังหาไม่เจอเลย การควบคุมตัวเองควบคุมยังไง มันถึงจะเป็นไปเพื่อศีลสมาธิปัญญา ตั้งแต่การ ตื่นนอนขึ้นมา เราพิจารณาอะไรเป็นอารมณ์แรก ตื่นนอนขึ้นมาทุกวันนี้จะคว้าโทรศัพท์มาดูมีใครโทรมาหาไหม มีใครส่งข่าวมาหาไหม มีใครส่งข้อความมาให้ไหม ตื่นมาอารมณ์แรก จะไปดูโทรศัพท์ แทนที่ตื่นมาอารมณ์แรกนั้นจะ พิจารณาไตรลักษณ์พิจารณาอริยสัจ อารมณ์แรกที่มาเกี่ยวข้องกับใจ เราต้องเห็นมันเป็นไตรลักษณ์ต้องเห็นเป็นอริยสัจ ไม่พึงจะไปยินดีกับมัน ในอารมณ์แรก แต่วันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นที่บัดนี้ตื่นขึ้นมาแล้วไปหาโทรศัพท์ มันเห็นโทรศัพท์นู่นเป็นสรณะ มันไม่ได้เห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะนะคนทุกวันนี้ ในเมื่อมันไม่เห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ แล้วการที่จะมาพิจารณาอริยสัจสี่มันได้ที่ไหน
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง